สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี แปดร้อยสามสิบเจ็ด อยู่ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มา สี่ ปี ฐานเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วออกจากงานมาสมัครมาตรา สามสิบเก้า ได้ หก เดือน แล้วกลับไปทำงานบริษัทกลับเข้าสู่มาตรา สามสิบสาม ฐานเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อีก สิบเอ็ด ปีตอนที่ถึงอายุ ห้าสิบห้า จะได้เงินบำนาญเท่าไหร่ครับ ไม่สามารถคำนวณเป็นตัวเลขบำนาญให้ได้ครับ แต่สามารถบอกข้อมูลบางอย่าง แล้วให้คุณไปคำนวณต่อได้ครับ สิ่งที่รู้ได้โดยไม่น่าที่จะมีความคลาดเคลื่อนนะครับ ก็คือเรื่องของร้อยละนะครับ จะได้บำนาญร้อยละเท่าไหร่ โดยดูที่จำนวนเดือนที่นำส่งนะครับ เป็นมาตรา สามสิบสาม สี่ ปีนะครับ แล้วก็มาเป็นมาตรา สามสิบเก้า อีก หก เดือน ก็เป็น สี่ ปีกับ หก เดือนนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายมาเป็นมาตรา สามสิบสาม อีก สิบเอ็ด ปี โดยรวมแล้วก็ประมาณ สิบห้า ปี หก เดือน หรือนับเป็นจำนวนเดือนก็คือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เดือน ซึ่งไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เดือนนะครับ ก็คือเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมาไม่ถึง สิบสอง เดือน ดังนั้นได้บำนาญอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบ เท่านั้นนะครับ ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คุณต้องไปหาต่อครับ ก็คือฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ซึ่งมันอยู่ใน หกสิบ เดือนสุดท้าย คุณไม่ได้บอกมาว่าเป็นเท่าไหร่ คุณบอกมาค่อนข้างกว้างมากนะครับ ก็คือฐานเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย มันมีตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่ามันคือ หนึ่งหมื่น นะครับ ที่บอกว่าไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย เฉลี่ยแล้วใน หกสิบ เดือนสุดท้ายมันคือ หนึ่งหมื่น คุณก็จะได้รับบำนาญอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ร้อยละยี่สิบของ หนึ่งหมื่น ก็คือ สองพัน บาทนะครับ อ่ะ ผมกดเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งหมื่น ก็ หนึ่งหมื่น คูณด้วย ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ มันก็เป็น สองพัน บาทนะครับ ถ้าสมมุติมันคือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน คูณด้วย ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ มันก็คือ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ถ้ามันเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ซึ่งอันเนี้ยไม่น่าจะถึง เพราะคุณบอกเองว่าไม่ถึงนะครับ แต่สมมุติว่าถึงก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือสิ่งที่คุณต้องไปหาต่อก็คือฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่ว่าไปหยิบเอาตัวใดตัวหนึ่งออกมานะครับ คุณต้องรู้นะครับ ว่า หกสิบ ตัวสุดท้ายน่ะมันคืออะไร และ หกสิบ ตัวสุดท้ายนั้นมันเท่ากันทุกเดือนหรือไม่นะครับโดยคุณต้องหยุดการเป็นผู้ประกันตนก่อนแล้วก็ดูเดือนล่าสุดแล้วก็นับย้อนลงไปให้มันครบหกสิบเดือนถ้าทั้งหกสิบเดือนมันเท่ากันหมดไม่มีแตกต่างกันเลยสักตัวเดียวสมมุติว่าทั้งหกสิบเดือนนั้นมันคือ หนึ่งหมื่น ทั้งหกสิบเดือนคุณก็เอา หนึ่งหมื่น มาคิดได้เลยนะครับร้อยละยี่สิบของ หนึ่งหมื่น ก็คือ สองพัน อย่างที่ผมกดเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับแต่ถ้าทั้งหกสิบตัวนั้นมันมีตัวใดตัวหนึ่งที่ไม่เท่ากันกับเพื่อนหรืออาจจะมีอยู่หลายตัวนะครับอันนี้คุณต้องเอาทุกตัวมาบวกกันให้ครบทั้งหกสิบตัวแล้วหารด้วยหกสิบจึงจะเป็นฐานค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายนะครับจากนั้นเมื่อได้ตัวเลขฐานค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายแล้วคุณก็มาดูว่าถ้าเป็นร้อยละยี่สิบของตัวเลขนั้นมันจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่นั่นแหละครับคือบำนาญของคุณขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับและขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ